หลังจาก All New Isuzu MU-X เปิดตัวจำหน่ายในเมืองไทยได้พักใหญ่ จนสามารถครองเจ้าตลาดอันดับ 2 ของกลุ่มได้สำเร็จ ฝั่งประเทศเพื่อนบ้านอย่างฟิลิปปินส์ล่าสุดมีการเปิดตัวโฉมใหม่ของ MU-X เช่นกันนะครับ ซึ่งมีออปชั่นหลายอย่างที่ต่างจากเมืองไทย โดยการทำตลาดจะมีทั้งหมด 5 รุ่นย่อย ราคาเริ่มที่ 149,000 บาท All New Isuzu MU-X เวอร์ชันฟิลิปปินส์ สิ่งที่ต่างไปจากไทยกับออปชั่นภายนอก คือได้เสาอากาศแบบสั้น ส่วนของไทยได้แบบ shark fin ภายในห้องโดยสาร จะได้หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ถึง 10.1 นิ้ว ถือว่าใหญ่กว่าคู่แข่งในตลาด และใหญ่กว่าเวอร์ชันไทยและออสเตรเลียด้วยนะครับ ซึ่งจะได้ขนาด 9 นิ้วเท่านั้น พร้อมลำโพงจำนวน 8 ตัว เบาะนั่งคนขับปรับไฟฟ้า 8 ทิศทาง ข้างคนขับปรับมือ 4 ทิศทาง ส่วนข้างคนขับเวอร์ชันไทยปรับไฟฟ้า 4 ทิศทาง พร้อมแป้นเปลี่ยนเกียร์ Paddle Shift ในขณะที่เวอร์ชันฟิลิปปินส์ไม่มีมาให้ นอกจากนี้ในส่วนเบรกมือไฟฟ้า พร้อมออโต้โฮช่อง USB 2 จุดด้านหลัง และปลั๊กไฟ 220 โวลต์ รวมถึงฝาท้ายเปิดปิดไฟฟ้า จะมีเหมือนกับเวอร์ชันไทยครับในส่วนขุมพลังจะมีทั้งหมด 2 แบบ คือเครื่องยนต์ดีเซล 3,000 ซีซี และ 1,900 ซีซี เช่นกัน โดยในรุ่นขับ 4 จะมี Rough Terrain Mode เช่นกันนะครับ แต่ยังไม่มี Diff Lock เหมือนในออสเตรเลีย โดดเด่นกับความปลอดภัย ADAS ที่มีกล้องตรวจจับด้านหน้า 2 ตัว พร้อมเซ็นเซอร์รอบตัวรถ ไม่ว่าจะเป็นเตือนการชนด้านหน้า พร้อมเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ตัดกำลังเครื่องยนต์ชั่วคราว เมื่อมีการเหยียบคันเร่งโดยไม่ตั้งใจ Adaptive Cruise Control คุมความเร็วคงที่อัตโนมัติแปรผัน พร้อมฟังก์ชัน Stop and Go ทำงานจนถึงจุดหยุดนิ่ง และออกตัวอัตโนมัติตามรถคันหน้า เตือนเมื่อรถออกนอกเลน Blind Spot Monitoring แจ้งเตือนจุดอับสายตาขณะเปลี่ยนเลน เบรกอัตโนมัติหลังจากเกิดอุบัติเหตุ แจ้งเตือนการชนด้านหลัง และปรับไฟสูงอัตโนมัติ แต่สิ่งที่มีมากกว่าไทยคือ Turn Assist เบรกฉุกเฉินอัตโนมัติขณะเลี้ยว และถุงลมนิรภัย 7 จุด ส่วนไทยได้เพียง 6 จุด สำหรับราคาจำหน่ายในฟิลิปปินส์เริ่มต้น 149,000 บาท ถึง 1,617,000 บาทครับ